ดีเอื้อยอ้ายทุกคนนะคะ มาพ้อกับเอมมี่ณัฐนันท์อีกแล้วนะคะ ใน Facebook ส่วนตัวเนาะ มาพ้อกันในเวลา 18 นาฬิกา 18 นาที เวลายามสนแลงสนงายแบบนี้ <laughs> มีผู้ใดยากบ่นอค่ะ ยามเวลา 6 โมงทุ่มหนึ่งแบบนี้เนาะ ยากแม่นบ่ บางคนกำลังไปหาแนวอยู่แนวกิน บางคนกำลังกินข้าว บางคนกับสนกับลูกกับหลานกับหยังแม่นบ่ค่ะ เนาะ กะมาวับวับแบบแบบ มาพ้อกันมื้อละนิดละหน่อย ให้พอได้หอมปากหอมคอ พอได้คึดฮอดนี่ล่ะ บอกง่ายๆนะคะ เอมมี่ก็เป็นสาวอีสานเนาะ ขออนุญาตใช้ภาษาอีสานในการเว้า ในการโสเหล่ <laughs> นะคะ เว้านัวหัวม่วนกันเนาะ เอื้อยอ้ายจ๋านะคะ สวัสดีเอื้อยอ้ายเฮาที่อยู่ที่เบิ่งไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เอื้อยอ้ายที่เบิ่งย้อนหลังนำนะคะ สวัสดีพี่จิ๊ดนะคะ พี่จิ๊ดจารุวรรณจากฝรั่งเศสนะคะ <laughs> มีหมู่อยู่ทั่วทีปทั่วแดน จักแม่นอยู่ไสแน่เนาะ เฮาก็เป็นหมู่เป็นพวกกันได้เบิด เพราะว่าเฮาใช้โซเชียลมีเดียแม่นบ่ ใช้เฟซบุ๊ก ใช้เฟซบุ๊กในการเป็นช่องทางสื่อสารนะคะ เว้าโลดแม่นบ่ <laughs> เว้าโลดเริ่มฟังออกกันแล้วนะคะ เริ่มฟังภาษาทุกภาษาออกเนาะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มที่จะออกมาไลฟ์สดเป็นภาษาบ้านเจ้าของ มันเว้าง่าย มันเว้าง่าย มันรู้สึกว่ามันเป็นโตของโตเอง แบบนั้นนะคะ เอมมี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มักใช้ภาษาอีสาน ปกตินี่อยู่อำนาจเจริญแม่นบ่ เว้าภาษาอีสาน อันไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยจั่งซี้ก็เว้าแต่ภาษาอีสานเด้ เนาะ เพราะว่าหยัง มีแต่คนบ้านเฮา มีแต่คนอีสานอยู่ทั่วทีปทั่วแดนเอาโลด <laughs> ก็เลยว่า เอ้า บ่ได้ใช้แล้วเนาะ ภาษาไทย บ่ได้เว้าไทยแล้วเนาะ ไปเฮ็ดงานอยู่ไสกะเว้าแต่ภาษาอีสานจั่งซี้แหมค่ะ กะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งสำหรับภาษาทุกๆภาษานะคะ มื้อนี้เฮามาเว้ากันเรื่องหยังตินะ เฮามาเว้าเรื่องของการที่ผู้ใดแน่ คนแบบใด คนลักษณะแบบใด อาชีพใด ที่สามารถที่จะทำธุรกิจได้นะ บ่แม่นว่าแค่ทำธุรกิจซื่อๆเนาะ เพราะว่าการทำธุรกิจนี่มีทำแล้วประสบความสำเร็จ ทำแล้วได้กำไร ทำแล้วขาดทุน แต่ว่าในส่วนที่เอมมี่จะเว้านี่คือ เป็นการทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จ และประสบความสำเร็จเร็วด้วยนะคะ สำหรับเอมมี่เองเนาะ เอมมี่เนี่ยก็เป็นเจ้าของระบบ OXCASH ซึ่งเป็นนวัตกรรมการเงินดิจิทัลระดับโลกนะคะ สร้างรายได้แบบเรียลไทม์ ใช้เทคโนโลยีในการทำงาน เขาเรียกว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะ เป็นเครือข่ายของเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่รันอยู่บนบล็อกเชน ซึ่งบล็อกเชนเนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ปลอดภัยที่สุด ณ ปัจจุบัน บล็อกเชนเขาใส่มาเพื่อแก้ปัญหาความคอร์รัปชันของคน เงินเข้ามือคนมันเป็นจั่งใดล่ะ แม่นบ่ มันก็โลภมาก มันก็อยากได้ หอบเงินหนี แม่นบ่ หรือถ้าเกิดว่าโค้ดโปรแกรมต่างๆ เนี่ย มันสามารถแก้ไขได้โดยคนก็ไปแก้ไข เพื่อที่จะเอาเงินของผู้อื่นมาเป็นเงินของเจ้าของ มันเกิดขึ้นได้มาหลากหลายสำหรับงานทุกงานที่มีตัวกลาง มีบริษัท มีคนจัดการ แต่ตอนนี้แพลตฟอร์ม OXCASH ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเงินเนี่ย เขารันอยู่บนบล็อกเชน ไม่จำเป็นต้องมีคนกลางแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีบริษัทแล้วนะคะ เราใช้เทคโนโลยีทำงานรันธุรกรรมแบบ 100% แล้วรับรายได้แบบไม่มีผิดพลาด และเอมมี่บอกเลยว่า แพลตฟอร์มการเงินนี่ปกติ คนที่เป็นคนมีเงิน คนรวย เศรษฐี นักลงทุน เขาจั่งสิฮู้จัก บัดทีนี้เอมมี่นี่เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในวงการนะคะ คนที่เขาสร้างรายได้โดยใช้เงินมาต่อเงิน ใช้เงินมาก่อเกิดกำไรโดยที่บ่ต้องใช้แฮงของเฮาเนี่ย ไปแลกเงินอีกแล้ว แต่ใช้เงินแค่บางส่วน ใช้เงินไม่มากนะคะ ในการที่สร้างรายได้ เพราะฉะนั้นเฮาจึงใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ใช้เทคโนโลยีได้เต็มที่ในการสร้างรายได้เนาะ แล้วก็สร้างรายได้แบบ 100% ด้วย ซึ่งไม่มีบริษัทไหนแพลตฟอร์มไหนที่ทำได้เหมือนเรานะคะ เป็นแพลตฟอร์มแรกของโลก แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มลำดับที่ 1 ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะคะ เป็นที่ 1 ของโลกตอนนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถตรวจสอบได้เนาะ เพราะเราเป็นบล็อกเชน ตรวจสอบได้ว่าเป็นบล็อกเชนแท้หรือบ่แท้ ตรวจสอบได้หมดนะคะ สวัสดีพี่พลนีออนด้วยนะคะ ฟังครูเอมมี่เว้าอีสานเด้อนะคะ มา มานะคะ สะดุดเป็นพักเนาะ ให้อายเฮานะ บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังน่ะนะคะ <laughs> อินเทอร์เน็ตก็คือจั่งแฮงอยู่ <coughs> ทีนี้เอมมี่จะเว้าถึงคนที่สามารถทำธุรกิจได้ ไผแน่นะคะ มีไผแน่ สำหรับการทำธุรกิจกับ OXCASH ที่เหมาะคือคนเหมือนเอมมี่นี่แหละ คนแรก คนเหมือนเอมมี่ก็คือ คนที่ชอบทำธุรกิจเนาะ คนที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะ หรือคนที่อยากจะเริ่มต้นเป็นนักธุรกิจ สามารถที่จะมาใช้แพลตฟอร์ม